บอกสามีนะคะว่าอยากจะไปเที่ยวกระบี่ นางก็เลยนั่งสไลด์โทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนางก็หันมาบอกว่าเตรียมตัวนะ แม่พี่มาเร่เนี่ยช่างรวดเร็วทันใจเสียจริงๆ เนี่ยก็ถึงเวลาเดินทางแล้วนะคะ
คุณไปไหน
เราก็นั่งรถไฟฟ้าไปลงที่ดอนเมืองนะคะ จากดอนเมืองก็ตรงไปกระบี่เลยค่ะ การสัญจรสมัยนี้สะดวกมาก นั่งเครื่องบินจากดอนเมืองไปที่สนามบินกระบี่ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็ต่อด้วยรถตู้นะคะ ไปลงที่ท่าเรืออ่าวน้ำเมา แล้วก็ต่อไปที่ไร่เลค่ะ ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะคะ วันนี้นะคะก็เดินทางทั้งวันเลยค่ะ ขนาดออกมาจากกรุงเทพแต่เช้านะคะ พอมาถึงกระบี่เนี่ยมืดค่ำพอดีค่ะ พอได้เที่ยวอ่ะสนุก แต่ว่าเดินทางเนี่ยเหนื่อยนะ เหมือนเวลาไปกลับเมืองไทยเลยค่ะ นั่งเครื่องบินก็ใช้เวลา สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมง พอไปถึงเมืองไทยแล้วก็ไม่อยากกลับฟินแลนด์ พออยู่ฟินแลนด์แล้วก็ขี้เกียจกลับไทยค่ะ เพราะว่าขี้เกียจนั่งเครื่องค่ะ เวลาที่อ้อมนั่งเครื่องนานๆนะคะ อ้อมจะรู้สึกว่า ท้องอืดค่ะทุกคน แล้วก็ขาบวมค่ะ ปวดหลังด้วย อ้อมเป็นคนที่ไม่กินน้ำอัดลมนะคะ และก็เวลาเดินทาง อ้อมก็ไม่กินน้ำอัดลมเลยค่ะ เพราะว่าส่วนมากนะคะ อ้อมก็จะรู้สึกว่าหลังจากกินน้ำอัดลมเข้าไปแล้วนะคะ มันจุกถึงต้นคอเลยค่ะ นี่ก็ถึงอ่าวนางแล้วนะคะ สักพักคงถึงท่าเรืออ่าวน้ำเมาค่ะ เรือโดยสารเขาก็ไม่เดินแล้วค่ะ ก็เลยต้องเหมาเรือหางยาวนะคะ ไปที่โรงแรมค่ะ พอไปถึงหาดไร่เลนะคะทุกคนมองดูนี่ก็คือบรรยากาศที่อ้อมนั่งเรือหางยาวไปที่หาดไร่เลนะคะ เรือหางยาวก็เทียบจอดที่ท่านะคะ แล้วเราก็ไปที่โรงแรมกันค่ะ ซึ่งจากท่าจอดเรือนะคะ ไปที่โรงแรมก็ใช้เวลาประมาณสักห้านาทีเองค่ะ เพราะว่าอยู่ติดกับโรงแรมเลยค่ะ ห้องก็ประดับซะสวยงามเชียว แทบจะไม่กล้านอนเลย วันนี้เราก็มานอนที่บังกะโลนะคะ พื้นที่ข้างในของเขาก็กว้างดีค่ะ เดี๋ยวไปเดินดูห้องน้ำกัน ฝั่งนี้ก็มีอ่างอาบน้ำนะคะ และก็มีห้องอาบน้ำข้างนอกค่ะ บรรยากาศดีจังค่ะ พอเปิดประตูออกไปนะ โล่งสบายเชียวค่ะ เป็นหลังคาใส มองเห็นดาวเลย แต่ว่าถ้าเป็นกลางคืนนะคะ อ้อมก็ คงไม่กล้าที่จะไปอาบน้ำคนเดียวหรอกค่ะ เพราะว่าอ้อมเป็นคนกลัวผีค่ะทุกคน อ้อมไม่เคยเห็นผีหรอกค่ะ แต่ว่าอ้อมก็กลัวเพราะว่าเห็นในหนังแล้วน่ากลัวมากเลยค่ะ อาการกลัวผีเนี่ย อ้อมกลัวแต่ตอนที่อยู่เมืองไทยนะคะ พออยู่ที่ฟินแลนด์แล้ว อ้อมไม่กลัวผีหรอกค่ะ อยู่ที่ฟินแลนด์นะคะ ดึกดื่นเที่ยงคืน อ้อมก็ไปไหนมาไหนคนเดียวค่ะทุกคน หลังจากจัดแจงเอากระเป๋าเก็บและก็ของเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ออกไปกินข้าวกันค่ะทุกคน นี่ค่ะคือสิ่งที่อยากกินของสามี อ้อมก็สั่งไก่ทอดกระเทียมพริกไทยให้ค่ะ ส่วนของตัวเองนะคะ อ้อมก็สั่งส้มตำปูปลาร้าค่ะทุกคน ส้มตำเนี่ยกินไม่เคยเบื่อเลยค่ะ คนใต้ก็ตำส้มตำปูปลาร้าได้แซ่บเหมือนกันจ้า